มันคือไส้ใหม่ นั่นแหละ
อุ๊ยตัวนี้หางหาย
นี่เราหางมันหายดูวิธีการทำกุ้งโปะหน้าซูชินะคะ เราไม่ต้องไปซื้อมาให้ยุ่งยาก นี่ค่ะ วิถีชาวบ้านวะ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ไหมสุกไหมอีกนิดนึงไหมแต่มันแบนดีเลยโรใช่ไม่ต้องน้ำร้อน
เขาไม่ให้น้ำเดือดจากน้ำประมาณ70 องศา ถ้า100 องศานี่มันจะ
มันจะสะดุ้งมันจะงอ
สะดุ้งมันจะงอเลย
นี่ เห็นบ่ เออ ก็ได้อยู่นะ แต่ด้วยความที่กุ้งเขาผ่าหลังมาแล้ว เราก็เลยต้องเลยตามเลยผ่าหลังมันไปต่อ แล้วก็แปะ
บังคับให้มันแบน
มันก็เป็นนะก็ได้อยู่นะ ซูชิวิถีชาวบ้าน ไหนเออสวยสวยสวย เอา3ตัวพอ มันถึงกดได้ทั่วถึง เราก็จะข่มขืนมัน ลงไปเลย มันก็แดงอยู่นะ ได้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เริ่มแล้ว ไม่ทำเลยนี่ ไม่ทำไหม ได้ ดูไส้ซะก่อน ไฟมันเหลืองๆเนาะพี่ใจเนาะ
อืม
อันนี้ไข่หวาน อะโวคาโด หมากแตง
ว่าน่าจะใช่แหละหม้อข้าวไม่เหมือนกันถ้าเป็นของห็นูนะโอ้มันเดือดปับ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 
แครอท แล้วก อันนี้กุ้งชุบแป้งทอด
นู่นอ่ะ
แล้วก็ปลาแซลมอนชุบแป้งทอด อันนี้ก็ปูอัด อันนี้สาหร่าย สไปรูน่า
ไม่ใช่ไม่ใช่สไปรูลิน่า
ไปเก็บมาแถวทะเลนะ อันนี้ปลาแซลมอน นาบที่กระทะอันนี้ก็กุ้ง
ไปเก็บมาแถวแถวคุกเอ็กซ์ตร้า
แล้วก็นี่แผ่น รอคนมาทำนะคะ อันนี้เป็นคนภาค กับด้าน มันข้าวมันร้อนไหมสาหร่ายไอ้นี่เลย
อืมจริง
แล้วเขาใส่อะไรก่อนอ่ะ
พี่อยากใส่อะไรใส่เลย
จะใส่อะไรก็ใส่เลย
อืม
ใส่ ไหนวะกุ้ง ใส่กี่ตัว
ใช่ใส่ให้มันยาวเต็มแผ่นนะจ๊ะ กับอีกสักตัวหนึ่ง
เอากุ้งกับไอ้นี่ผสมกันไหม
ได้ เรากินเองไม่เป็นไรหรอก
อุ้ยมันยาวเลยแผ่นนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่
เดี๋ยวก็ตัด
แล้วใส่อะไรอีก
ทำ
อะโวคาโด
เขาให้สีสันมันตัดกัน ให้สีตัดกัน
ไม่งั้นก็แซมแครอทไปติดนึงเพราะแครอทสีมันสวยส้มส้ม
นะ คืออยากใส่อะไรก็ใส่
ใช่
เพราะกินเอง
อืมใช่
ใช่ เดี๋ยวมันก็เป็นนัวกันเองเหรอพี่
ประมาณนั้น แล้วก็ห่อเหรอ คือมืออาชีพมาก อาชีพอะไรล่ะ จะไปรู้เหรอ นี้หรอ
เราพี่ต้องเอาเสือออกหน่อยนึง จากเออ ใช่
ล้นเสือแน่เลย
ห่อยังไงห่อไม่เป็น
งั้นเดี๋ยวเราขยับเข้ามาใหม่ได้พี่
ใช่ไหม
จ้ะเราก็ขยับเข้ามาไหนเออ เออ แล้วเราก็นั่นใหม่ ให้มันแน่นกัน
ทฤษฎีแน่นมากเลยนะปฏิบัติเอง
อ๋อ คนบางคนมีการ search YouTube ก่อน ใช่ไหม
ใช่ ทฤษฎีแน่นมากแต่ปฏิบัติไม่ได้ค่ะ
หนูว่าน่าจะได้อยู่นะเนี่ยมันก็เป็น มันจับกันละ
จับยัง
จับแล้ว
นี่ไง นี่ไง
ที่เขามีไข่กุ้งเขานะคะไข่กุ้งค่ะ
ถ้าเอาไข่กุ้งมาโรยมันจะสวยมากเลยนะ
อ้าว แล้วเราไว้ไหนต้องไปตัดก่อนนะเนี่ย
ไว้นี่ก็ได้มั้งพี่
แพลวตัดเลยไหม
ตัดเลยก็ได้เดี๋ยวหนูลองตัดเลยก็ได้
เออลองตัดเลย กิ๊ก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 
อันนี้ที่เอาไม่ใช่
หนึ่งชิ้นแล้วนะคะ
แต่หนูยืนตัดตรงนี้เลยก็ได้พี่
เราตัดแล้วทีนี้เราก็ต้องเอาไอ้นั่นโรยไหมอะ
งา
โรยงาก่อนหรือตัดก่อน
เอองาใส่งา
โรยก่อนหรือตัดก่อน
ใส่งาก่อน โรยก่อนใส่งาก่อน
อ่ะแพลวเอาไปใส่งานตัดเลย มือพี่ไอ้นี่แหละ
วางเข็มได้เลย
แป๊ด
จะมีมายองเนสใส่
เออ ก็ข้างในไหมอ่ะ
มีไหม
อืม
อันนี้คือการขั้นตอนโรยงา
มาอันต่อไป ต่อไปใส่มายองเนส
โรยงาได้แบบว่าอันนี้เนาะ อันนี้มันยังไม่ค่อยเยอะ
มือใหม่นะคะ พวกเราคือทำกินบ่อยก็จริงแต่ว่า อันเนี้ยมันคือไส้ใหม่ นั่นแหละ กุ้งใหญ่ๆ
ส่งไปยั่วคาโต้ดิ
และนี่คือสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวดูถ่าย ไหนแบบว่าชอบกินอยู่นะแฟนหนูนะ
นี่จ้ะ ประมาณนี้ ซูชิของเรา
อันนี้ยังไปไม่ถึงครึ่งนะคะ
ยังไม่ถึงครึ่ง